สวัสดีครับ ถ้าเราจะมาพิจารณา ความสัมพันธ์ระหว่างการปฏิรูปกับการปฏิวัติ ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจกับสองคำนี้ เพราะว่ามีการบิดเบือน ความหมายของ คำว่าปฏิวัติหรือปฏิรูป สิ่งที่ถูกบิดเบือนมากที่สุดตอนนี้คือเรื่องของการปฏิรูป เราก็จะเห็นม็อบสุเทพ ออกมาตะโกน บอกว่าต้องการปฏิรูปปฏิรูป ในความหมายนั้นน่ะความหมายของม็อบสุเทพ มันเป็นการทำลายมากกว่าการที่จะปฏิรูปทำให้ดีขึ้นคือการทำลายประชาธิปไตย การทำลายพื้นที่ประชาธิปไตย แต่เราควรจะใช้คำว่าปฏิรูปในลักษณะของการทำให้ดีขึ้น ส่วนคำว่าปฏิวัติ ก็มักจะมีคน พูดเรื่องการรัฐประหารว่าเป็นการปฏิวัติ แต่การปฏิวัติเนี่ยมันมากกว่ารัฐประหาร เพราะว่ารัฐประหารนี่ก็แค่เปลี่ยน ตัวรัฐบาลผ่านการยึดอำนาจโดยทหาร แต่การปฏิวัติเนี่ยเป็นการเปลี่ยนโครงสร้าง ของสังคม บางครั้งอาจจะเป็นแค่ปฏิวัติแบบ การเมือง ซึ่งยังไม่เปลี่ยนระบบจาก ระบบทุนนิยมไปสู่สังคมนิยม ก็คือการปฏิวัติโดยมวลชนที่ทำให้เผด็จการกลายเป็นประชาธิปไตย หรือบางครั้งก็เป็นการปฏิวัติ ทั้งโครงสร้างสังคมทั้งการเมืองทั้งเศรษฐกิจ เช่นการปฏิวัติไปสู่สังคมนิยม ตัวอย่าง ก็เช่นเรื่องของการปฏิวัติรัสเซีย 1917 ทีนี้ เวลาเราพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างการปฏิวัติกับการปฏิรูป เราจะต้องศึกษางานของนักมาร์กซิสต์ชาวโปแลนด์ ที่อยู่ในเยอรมัน ชื่อโรซาลักเซมเบิร์ก ซึ่งเขาเคยเขียนหนังสือ การปฏิวัติหรือการ ปฏิรูป โรซาลักเซมเบิร์กเนี่ยอธิบายว่า ใน ระยะเวลาที่เขาเคลื่อนไหวอยู่เนี่ยมักจะมีคนเสนอว่าการปฏิวัติ ค่อยๆการปฏิวัติเนี่ยมันเป็นเรื่องของความรุนแรง มัน พลิกเปลี่ยนสังคมรวดเร็วเกินไป ส่วนการปฏิรูปนั้นจะดีกว่า เพราะว่ามันค่อยๆเป็นค่อยๆไป มันไม่รุนแรง แต่โรซาลักเซมเบิร์กอธิบายว่า คนที่เสนอให้ปฏิรูปค่อยๆ เป็นค่อยๆไปเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเขามีเป้าหมายต่างกับนักปฏิวัติ เขาไม่ต้องการเปลี่ยนระบบจริงๆ หรือถ้าเขาคิดว่าเขากำลังจะเปลี่ยนระบบ เขาก็ เพียงแต่หลอกตัวเอง เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยการปฏิรูปเนี่ยเป็นแค่การเปลี่ยนแปลงภายในกรอบ ที่ดำรงอยู่ในปัจจุบัน ส่วนการปฏิวัติเป็นการเปลี่ยนกรอบ ฉะนั้นเป้าหมายมันจะไม่เหมือนกัน แล้วก็เส้นทางเดินก็จะไม่เหมือนกันด้วย อย่างไรก็ตามเนี่ย โรซาลักเซมเบิร์กมองว่านักปฏิวัติมาร์กซิสเนี่ยต้องให้ความสำคัญกับการปฏิรูป เพราะว่าการปฏิรูปที่ทำให้มีพื้นที่ประชาธิปไตยมากขึ้นในสังคม ทำให้เราเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นทำให้เราเสนอแนวความคิดของเราได้ ใน สังคมที่มีเสรีภาพ ยิ่งกว่านั้นเนี่ยการต่อสู้เพื่อ สิ่งดีๆเล็กๆน้อยๆการทำให้ชีวิตคนดีขึ้นเล็กๆน้อยๆในรูปธรรมเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ควรจะทำ แล้วก็เป็นสิ่งที่นักปฏิวัติก็จะต้องทำด้วยเพื่อเป็นการฝึกฝนการต่อสู้ เพื่อทำให้ชีวิตของ ชนชั้นกรรมชีพดีขึ้น แต่เราก็เข้าใจในฐานะที่เป็นมาร์กซิสว่าการปฏิรูปทั้งหลายเนี่ย มันบางทีมันก็ อาจจะทำให้ชีวิตดีขึ้น แต่ในอนาคตเนี่ยถ้าชนชั้นปกครองยังอยู่ทั้งกรอบเก่าถ้ากรอบเก่าๆยังอยู่เนี่ยเขาก็เอาคืนได้เขาก็หมุนนาฬิกากลับได้ ฉะนั้นเนี่ยการปฏิรูปมัน เอามาแทนที่การปฏิวัติไม่ได้ นอกจากนี้เนี่ย โรซาลักเซมเบิร์กอธิบายว่า เมื่อมีการปฏิวัติทุกครั้งในสังคมเนี่ยมันเปิดโอกาสให้ปฏิรูปไปข้างหน้าเพิ่มขึ้นถ้าไม่มีการปฏิวัติแต่แรกเนี่ยการปฏิรูปที่เกิดขึ้นในสังคมแต่ละสังคมเนี่ยย่อมเกิดขึ้นไม่ได้ ตัวอย่างที่ชัดเจน ก็อย่างเช่นเรื่องของการ ปฏิวัติล้มระบบฟิวดัลหรือระบบขุนนางซึ่งนำไปสู่ ระบบทุนนิยม ถ้าไม่มีการปฏิวัติแบบนี้เช่นในฝรั่งเศสในอังกฤษ ในสหรัฐอเมริกาหรือในฮอลแลนด์เนี่ย เราก็จะไม่สามารถที่จะ ปฏิรูปไปสู่ระบบประชาธิปไตยทุนนิยมได้ ฉะนั้นการปฏิวัติทุกครั้งเนี่ย มันเปลี่ยนกรอบแล้วมันเปิดโอกาสให้ปฏิรูปเล็กๆน้อยๆไปเรื่อยๆ ฉะนั้นเนี่ย เราเป็นทั้งนักปฏิวัติและนักปฏิรูปและโรซาลักเซมเบิร์กฟันธงว่า นักปฏิวัติเนี่ยเป็นนักปฏิรูปที่ดีที่สุด ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดในสังคมไทยตอนนี้ก็คือว่า ส่วนใหญ่เวลาเราเสนอว่าควรจะปฏิรูปสังคมควรจะยกเลิกกฎหมาย112 ควรจะให้มีลูกขุนในระบบ ยุติธรรม ควรจะให้มีการเลือกตั้งมากขึ้นเนี่ย ก็มักจะมีคนบอกโอ้ยอย่างนี้ไม่ได้หรอกเดี๋ยวทหารก็จะทำรัฐประหาร หรือเขาจะบอกว่าอย่างนี้ไม่ได้หรอกคนส่วนใหญ่ไม่ยอมรับ หรือว่าเขาจะบอกว่าฝ่ายอำมาตย์ก็จะ ตีกลับไป ก็คือว่าแม้แต่เรื่องของการปฏิรูปในกรอบเช่นการยกเลิก112หรือการนำระบบลูกขุนเข้ามาเนี่ย คนที่เขาไม่ใช่นักปฏิวัติคนที่เขายึดติดกับกรอบเนี่ย เขายังไม่กล้าทำ ฉะนั้นเนี่ย คนที่กล้าเสนอการเปลี่ยนแปลง ที่ยังอยู่ในกรอบอยู่นะซึ่งยังถือว่าเป็นการปฏิรูปเนี่ย ก็เป็นคนที่มองไปไกลกว่า การอยู่ในกรอบ คนที่มองว่า สังคมน่าจะดีกว่านี้อีกเยอะ แต่ว่าเราก็ใน ช่วงนี้เราก็จะ เรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในขณะที่เรากำลังฝึกฝนกำลังขยายอิทธิพลกำลังปลุกระดมคนกำลังสร้าง พรรคการเมืองอะไรทำนองนั้น ทีนี้ <coughs> ถ้าเรามา คือเรามาคุยกันเรื่องการปฏิรูปการปฏิวัติในลักษณะที่นามธรรมไม่ได้ เพราะทุกวันนี้มีการต่อสู้อันใหญ่หลวง ในสังคมไทย เราก็ต้องพูดว่า เราเนี่ย ในฐานะเลี้ยวซ้าย ในฐานะ นักมาร์กซิสเนี่ยเราต้องการเห็นการปฏิรูปการเมืองในสังคมไทยอย่างไร เพราะว่ามันก็มีหลายชุดความคิดที่แข่งกันอยู่ ฝ่ายยิ่งลักษณ์ก็จะบอกว่าก็จะปฏิรูปการเมืองแต่ไม่ลงรายละเอียด แต่เขาก็จะมองว่าคนที่ควรจะคุมการปฏิรูปว่าควรจะเป็นพวกนายพลข้าราชการชั้นสูงพวกอธิการบดี นายทุน ส่วนสุเทพก็อยากจะปฏิรูปการเมืองเหมือนกันแต่เขาก็ <coughs> อย่างที่พูดไปแล้วก็คือว่ามีการบิดเบือนความหมาย เขาก็จริงๆแล้วเขาอยากจะ ลดพื้นที่ประชาธิปไตย ทำให้คนอย่างเขาซึ่งไม่เคยชนะการเลือกตั้งเนี่ยมีอิทธิพลได้ มันก็เป็นอีกความหมายหนึ่ง <coughs> หรือว่าจะมีพวก NGO ที่อ้างว่าเป็นตัวแทนภาคประชาชนอยากจะปฏิรูปการเมือง แต่จริงๆเขาก็ไม่อยากจะเปลี่ยนอะไรไปมากมายอยากจะให้นะพวกเขา หรือว่ากลุ่มในชุมชนต่างๆ มีอำนาจตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง แต่จริงๆมันก็ไม่เพียงพอแล้วบางทีมันก็จะลงไปในรูปแบบเดียวกับ ฝ่ายกลุ่มทุนด้วยซ้ำไปเช่นการลด การลดอำนาจของรัฐการลดงบประมาณของรัฐซึ่ง NGO ก็เคยเสนอเนี่ย มันไปในทิศทางเดียวกับพวกที่บอกว่านะพวกเสรีนิยมกลไกตลาดพวกนะแนวนายทุนที่มองว่านะ มือใครยาวสาวได้สาวเอาลดการช่วยเหลือของรัฐ ที่จะให้กับประชาชนธรรมดา หรือแม้แต่ไปในทิศทางเดียวกับแนวเศรษฐกิจพอเพียงด้วย ฉะนั้นเวลาเราพูดถึงการปฏิรูปการเมืองที่เราต้องการเห็น แล้วตลอดเวลาที่เราพูดเนี่ยเราก็จะมองว่ามันไม่ใช่เป้าหมายสุดท้ายเป้าหมายสุดท้ายคือเปลี่ยนโครงสร้าง ให้ประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดินลดการ ความไม่เท่าเทียม แล้วก็ ยกเลิกการขูดรีดของระบบทุนนิยมนั่นคือเป้าหมายระยะยาวแต่ว่าในระยะสั้นการปฏิรูปที่เราต้องการเห็นเนี่ยเราต้องคำถามแรกก็คือว่า เวลาพูดว่าปฏิรูปเนี่ยปฏิรูปเพื่อใคร เพื่อชนชั้นไหนเพราะว่าสังคมเราเนี่ยมันเป็นสังคมชนชั้นคนก็มีผลประโยชน์ที่ขัดแย้งกันอยู่ตลอดเวลา พวกนักวิชาการที่บอกว่ามันไม่ต้องพูดถึงชนชั้น พูดถึงความเป็นกลางก็ได้ ก็กำลังปฏิเสธความจริงที่ปรากฏอยู่ทุกวันในสังคมว่าแต่ละกลุ่มแต่ว่าชนชั้นเนี่ยมีผลประโยชน์ที่แตกต่างกันไป ฉะนั้นเราต้องฟันธงไปก่อนว่าเราต้องการปฏิรูป เพื่อผลประโยชน์ของคนชั้นล่างก็คือคนทำงานกรรมชีพ เกษตรกรรายย่อย แล้วก็คนที่ถูกกดขี่ในรูปแบบต่างๆเช่น ชนเผ่าคนรักเพศเดียวกัน สตรี นะไม่ว่าจะ กลุ่มไหนเนี่ยนี่คือสิ่งที่เราต้องการเห็นก็คือการปฏิรูปทำให้สังคมดีขึ้นเพื่อคนเหล่านี้ เพื่อคนที่เมื่อก่อนเนี่ยไม่มีอำนาจไม่มีอิทธิพลในสังคมเพราะว่าถูกครอบงำโดยชนชั้นปกครอง ถ้าเราพูดถึงเรื่องของการปฏิรูปเพื่อคนชั้นล่างเนี่ย ผมอยากจะเสนอ6หลักการสำคัญที่เราจะต้องมาพิจารณา อันที่หนึ่งก็คือ เราจะต้องปฏิรูป เพื่อพัฒนาประชาธิปไตย เพื่อขยายพื้นที่ประชาธิปไตย ไม่ใช่ปฏิรูปเพื่อจำกัดสิทธิเสรีภาพ นะอันนั้นไม่ใช่ปฏิรูป อันนี้ก็หมายความว่าเราต้องขยาย ระบบการเลือกตั้ง เราต้องขยายไปจากแค่เรื่องสส ไปสู่สวทั้งหมด ไปสู่ ระบบศาล ผู้พิพากษา คนที่เป็นผู้บังคับบัญชาทหารตำรวจ อะไรทำนองนี้ แล้วก็ เราต้องในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเราจะปฏิรูปเพื่อพัฒนาประชาธิปไตยขยายสิทธิเสรีภาพเนี่ย เราก็จะต้องยกเลิกกฎหมายเผด็จการที่ปิดปากประชาชนโดยเฉพาะกฎหมาย 112 หลักการที่2ในการปฏิรูปการเมืองเพื่อคนชั้นล่างก็คือ เราต้องเสนอว่า ต้องมีการสร้างความเท่าเทียมลดความเหลื่อมล้ำก็คือต้องสร้างรัฐสวัสดิการผ่านการเก็บภาษีก้าวหน้าจากคนรวย แล้วก็จัดระบบ นะสำหรับสิ่งที่จำเป็นในชีวิตเช่นเรื่องของที่อยู่อาศัย นะรายได้ เรื่องของการรักษาพยาบาลนะการศึกษา ให้มันเป็นเรื่องที่รัฐจะต้อง จัดให้ประชาชนส่วนใหญ่ ทุกคนเลยนะ ในลักษณะที่นะ เท่าเทียมกันและมีคุณภาพด้วยรัฐสวัสดิการ นอกจากนี้เนี่ย ในเรื่องของการ ลดความเหลื่อมล้ำเนี่ย เราจะต้องพูดถึงเรื่องของการปกป้องสิ่งแวดล้อมด้วยเพราะว่าทุนนิยมเนี่ยแล้วก็การกอบโกยของพวกที่ เห็นแก่ตัว มักจะทำร้าย สิ่งแวดล้อมฉะนั้นเนี่ย เราต้องการให้สังคมไทยมี รถไฟนะความเร็วสูง เพื่อลด การใช้รถยนต์เพื่อลด การใช้เครื่องบิน เราต้องการเห็นการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานนะแบบที่ ไม่สร้างนะคาร์บอนไดออกไซด์หรือทำลายโลกทำให้อุณหภูมิโลก ร้อนขึ้นก็คือ นะการผลิตไฟฟ้าจากแสงแดดหรือลมทำนองนั้น หลักการที่3สำหรับการปฏิรูปการเมืองสำหรับคนชั้นล่าง ก็คือเป็นเรื่องสำคัญมากและอันนี้ตรงข้ามกับสิ่งที่ยิ่งลักษณ์เสนอ ก็คือเราต้องลดอิทธิพลของพวกนายทุน ทหาร ข้าราชการ เราไม่ควรจะให้พวกนี้เป็นพวกที่กำหนดรูปแบบของการปฏิรูปเราต้องลดอิทธิพลของนายทุนในสถานที่ทำงานทุกแห่ง ไม่ใช่ว่านายทุนทำตัวเป็นเผด็จการแล้วก็คนงานก็ต้องไปรับจ้าง นะตามเงื่อนไขของนายทุน ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นชัดเลยว่าเป้าหมายระยะยาวของเราเนี่ยคือการกำจัดนายทุนเลย แต่ว่าในระยะสั้นเวลาปฏิรูปเนี่ยเราต้องการเห็นพลังของสหภาพแรงงานเพิ่มขึ้นอำนาจต่อรองดีขึ้นไม่มีกฎหมายจำกัดการเคลื่อนไหว แล้วก็เรื่องของอิทธิพลนายทุนก็ควรจะถูกลดด้วยการเก็บภาษีด้วย ส่วนทหารเนี่ยเราจะต้องลงโทษทหารที่ฆ่าประชาชน ลงโทษทหารที่ทำรัฐประหาร แล้วก็ลดอิทธิพลของทหารในสื่อใน สิ่งอื่นๆทั้งหมดด้วย นอกจากนี้เนี่ยในเรื่องของข้าราชการเนี่ย เราไม่ควรจะมี ระบบที่ว่าสสที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยถูกข้าราชการนะ แบบห้ามไม่ให้ทำนู่นทำนี่หรือว่าคนที่ถูกแต่งตั้งทั้งหลายเนี่ยบอกว่าทำไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะมันผิดกฎหมายกฎหมายอะไรใครเป็น คนร่างฉะนั้นเนี่ย เราจะต้อง ลดอิทธิพลของความเป็นเผด็จการของทั้งนายทุนทหารข้าราชการนะ โดยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เราต้องพูดถึงคือเรื่องของระบบยุติธรรมด้วยคือต้องนำ นะคนธรรมดาเข้ามาในระบบยุติธรรมและสิ่งที่เป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดก็คือเอาพลเมืองธรรมดาเข้ามาเป็นคณะลูกขุนในการ พิจารณาคดีต่างๆ หลักการที่ 4 ในการปฏิรูป การเมืองเพื่อคนชั้นล่างก็คือเราจะต้องเน้นการมีส่วนร่วมนะของคนชั้นล่างคนทำงานกรรมชีพเกษตรกรรายย่อย ในที่นี้เวลาเราใช้คำว่าส่วนร่วมเนี่ยไม่ใช่ส่วนร่วมแบบที่ฝ่ายอภิสิทธิชนเนี่ยเขาชอบพูดถึงก็คือว่า เขาปรึกษากับเราเสร็จแล้วเขาก็ไปทำตามใจชอบนั่นไม่ใช่การมีส่วนร่วมการมีส่วนร่วมก็คือว่าคนธรรมดาในพื้นที่ในชุมชนในสถานที่ทำงานต่างๆ จะต้องเลือก ตัวแทนเข้ามาในการบริหารสังคมไม่ว่าจะเป็นการบริหารโรงเรียนโรงพยาบาล เรื่องของเทศบาลหรืออะไรแบบนี้นะ ก็คือไม่ควรจะมีการจำกัดว่าต้องจบปริญญาตรีต้องนู่นต้องนี่ก็คือคนธรรมดานั่นเองเคารพกันนะ ไว้ใจกันว่าคนธรรมดาเนี่ยสามารถจะบริหารสังคมได้ หลักการที่ 5 ในการปฏิรูปสังคมสำหรับคนชั้นล่างก็คือเราจะต้องคัดค้าน แนวความคิด บางอย่างที่เป็นอุปสรรคต่อการสร้างประชาธิปไตย อันหนึ่งที่ชัดเจนก็คือเรื่องของ แนวความคิดชาตินิยมที่พยายามจะ ทำให้คนตาบอดมองไม่เห็นผลประโยชน์ของคนส่วนใหญ่เอามาเป็นข้ออ้างในการลงโทษคนอื่นหรือว่าการทำสงครามกับเพื่อนบ้าน แต่ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือเรื่องของแนวความคิด ของนายทุนแนวความคิดเสรีนิยมแนวความคิดเสรีนิยมกลไกตลาด ก็คือเสรีนิยมทั้งในเรื่องของ การเมืองและเศรษฐกิจบางคนอาจจะสงสัยเอ๊ะทำไมเราไปคัดค้านแนวการเมืองเสรีนิยม เราคัดค้านแนวการเมืองเสรีนิยมเพราะมันเป็นการเมืองของชนชั้นปกครองมันมีการบิดเบือนความจริง ตัวอย่างของแนวความคิดเสรีนิยมทางการเมืองที่เราเห็นในรัฐธรรมนูญปี 40 คือการพูดถึงเรื่องขององค์กรอิสระ เราทราบดีว่าองค์กรอิสระ มันไม่ได้อิสระ จาก อะไรมากมายมันอิสระจากการ จากกระบวนการประชาธิปไตยแต่มันไม่ได้อิสระจากอิทธิพลของคนที่มีอำนาจในสังคมมันเป็นการโกหกหลอกลวง ไม่มีอะไรจริงที่อิสระจากผลประโยชน์ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในสังคม หรือว่าเรื่องของการพูดถึง ความเป็นกลางไม่มีใครเป็นกลาง คือผมพูดไปหลายครั้งแล้วว่าคนที่อ้างตัวเป็นกลางนี่มีแค่สองชนิดก็คือคนที่แบบโง่เขลาไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็อาจจะเป็นกลางได้ อีกชนิดหนึ่งคือคนโกหกว่าตัวเองเป็นกลางแต่จริงๆแล้วเข้ากับผลประโยชน์ ของชนชั้นใดชนชั้นหนึ่ง ตัวอย่างนะ เรื่องของการ เสนอองค์กรอิสระ คือทุกครั้งที่มีการเสนอองค์กรอิสระเป็นรูปธรรม ในสังคมไทยในรอบ 10-20 ปีที่ผ่านมามันเป็นข้อเสนอให้จำกัดประชาธิปไตย นะ หรือว่าตัวอย่างของ สถาบันวิจัย TDRI เขาก็จะบอกว่าเนี่ยมันควรจะมีองค์กรอิสระหรือคนเป็นกลางเนี่ยคอยตรวจสอบควบคุมการใช้งบประมาณของรัฐ ความหมายจริงก็คือว่าฝ่ายนายทุนเนี่ยต้องการที่จะควบคุมการใช้งบประมาณรัฐ โดยรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง เพราะเขามองว่าถ้ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งใช้งบประมาณรัฐ มากเกินไปเพื่อช่วยคนจน มันก็จะเป็นผลเสียต่อ นายทุนแต่เขาก็จะไม่พูดอย่างนั้นโดยตรงจริงๆเขาก็จะบอกว่าเป็นผลเสียต่อชาติ ก็เพราะว่าเขามองว่าชาติเป็นของนายทุน ฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องคัดค้านแนวความคิดแบบนี้ที่อ้างความเป็นกลาง เอาแนวความคิดเสรีนิยมเราต้องการประชาธิปไตยที่เป็นรูปธรรมที่คนชั้นล่างเนี่ยเข้าไปบริหารสังคมไม่ใช่เอาผู้ทรงคุณวุฒิที่ ใส่หน้ากากความเป็นกลางมามีอิทธิพลในสังคม หลักการสุดท้ายหลักการที่ 6 ในการปฏิรูปสังคมเพื่อ คนชั้นล่างก็คือ เราจะต้อง เน้นและปกป้องความหลากหลายในสังคมไม่ว่าจะเป็นเรื่องเชื้อชาติศาสนาหรือการไม่เชื่อศาสนา หรือการ รสนิยมทางเพศหรืออะไรก็ตามเราจะต้องปกป้องความหลากหลายไม่ใช่ว่าบอกว่า มันมี ความเป็นไทยความเป็นไทยใครเป็นคนกำหนด ไทยก็ไม่ได้ แบบ ครอบคลุมทุกคนในสังคมด้วยฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเชิดชูความหลากหลายในทุกรูปแบบในสังคมเรา นี่คือ 6 ประเด็นสำหรับ การปฏิรูปการเมืองเพื่อคนชั้นล่างที่เราควรจะเสนอ ทีนี้การที่เราจะ มาเข้าใจกันว่าเราต้องการอะไร การที่เราจะเขียนแถลงการไปว่านี่เราต้องการ 1 2 3 4 5 6 มันไม่มีความหมายเท่าไหร่หรอก นะถ้าเราไม่สร้างองค์กรสังคมนิยมปฏิวัติของเรา ถ้าเราไม่เข้าไปช่วงชิงนะมวลชนต่างๆ ฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะคิดวิเคราะห์ในเรื่องการเมือง ก็เป็นเรื่อง สำคัญ การที่เราจะเสนอความคิด กระตุ้นให้คนอื่นคิดตามก็เป็นเรื่องสำคัญ แต่มันในที่สุดไม่มีความหมายถ้าเราไม่สร้างพรรคปฏิวัติ และการสร้างพรรคปฏิวัติเนี่ยหมายถึงการที่เราจะต้องมาพิจารณานะดึงคนมาเป็นสมาชิก ชักชวนให้เป็นสมาชิกจริงๆ ผ่านวิธีการต่างๆ ที่เป็นรูปธรรมไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์สื่อ การประชุมหรือการเคลื่อนไหว ถ้าขาด สิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ย มันก็ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ ขอบคุณครับ สวัสดี